เรามาฝึกลูกให้เป็นคนคิดบวกกันค่ะ หลายคนยังเข้าใจผิดนะคะว่าคนที่คิดบวกหรือคนที่มองโลกในแง่ดีเนี่ยเป็นคนที่โลกสวยไม่ได้อยู่บนโลกของความเป็นจริง แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนที่คิดบวกเขาต้องผ่านการฝึกฝนค่ะ เพื่อที่จะฝึกฝนตัวเองให้สามารถมองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตในแง่ลบในแง่ที่มันไม่สวยงามหรือมันเป็นมุมมืดของชีวิต แต่เขาสามารถที่จะฝึกให้มองเห็นอีกด้านหนึ่งของมุมมืดที่เขาเจอ มองอีกด้านหนึ่งของปัญหาให้เจอหนทางสว่างหรือหนทางแก้ไข ซึ่งมันมีอยู่จริงนะคะ เพราะเวลาที่เราเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น มันมักจะมีสองมุมให้เรามองเสมอค่ะ เวลาที่เราสอบตกเราอกหัก เราก็จะมีมุมมองอีกด้านหนึ่งให้มอง ไม่ใช่แค่ว่าอกหักแล้วสอบตกแล้ว มันจะมีแต่สิ่งที่แย่ๆให้เรามองค่ะ ดังนั้นคนที่มองโลกในแง่บวก มันจึงเป็นเรื่องราวของการที่เขาผ่านการฝึกฝนมาแล้วเป็นอย่างดี และเวลาที่เขาพบเจอกับภาวะวิกฤตต่างๆในชีวิต เขาก็จะสามารถที่จะสร้างความสุขและสร้างความหวังให้สามารถที่จะมีพลังเดินต่อไปได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาฝึกลูกของเราให้กลายเป็นเด็กคิดบวกด้วยสามวิธีง่ายๆค่ะ คนที่เขาคิดบวกนะคะ เขาจะเป็นคนที่สามารถมองหาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์แย่ๆนั้นได้ค่ะ อย่างที่พี่หนุ่ยยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะคะว่าเวลาที่เราสอบตก เวลาที่เราอกหัก นอกจากความทุกข์ความเสียใจความผิดหวังที่เราเจอแล้ว มันยังมีสิ่งดีๆหรือมีมุมมองดีๆอะไรให้เราได้มองบ้าง เช่น มันอาจจะทำให้เราเนี่ยกระตือรือร้นมากขึ้นหรือเปล่า ทำให้เราขยันขันแข็งมากขึ้นหรือเปล่า ทำให้เราใส่ใจตั้งใจในการเรียนมากขึ้นหรือเปล่า ซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่าพี่หนุ่ยเคยเป็นบ่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าสอบตกบ่อย เวลาที่เราได้มาทบทวนทำให้เรารู้ว่า อ้าวตายแล้ว ฉันไม่รู้อีกตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วถ้าฉันไม่มาอ่านซ้ำ ฉันไม่สอบตก ฉันก็ยังไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้จนได้ ดังนั้นเราจึงมองเห็นแง่ดีของการสอบตกค่ะ และการที่เราจะฝึกให้ลูกของเราสามารถที่จะมองเห็นแง่ดี ภายใต้สิ่งแย่ๆที่เกิดขึ้นได้เนี่ย มันจะต้องผ่านการฝึกฝนมาค่ะ จากเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วค่อยๆไปถึงโจทย์ที่ยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เช่นฝนตกแดดออกมันมีดีอะไรนะ การที่รองเท้าเปียกมันมีดีอะไรนะ อันนี้โจทย์ระดับอนุบาล แล้วเราค่อยๆไต่ไปถึงโจทย์ระดับประถม และระดับมหาวิทยาลัยกันค่ะ บางครั้งเวลาที่เราไม่เคยฝึกฝนเลย แล้วเราไปเจอโจทย์ยากระดับมหาวิทยาลัยเลย เราก็คงไม่สามารถมองหาแง่ดีจากสิ่งร้ายๆที่เจอค่ะ นอกจากนั้นคนที่เขาคิดบวกเขาจะมีวิธีคิดแบบนี้ค่ะว่าสิ่งแย่ๆสิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขา มันจะอยู่แค่ชั่วคราวเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เช่นเดียวกับเรื่องอื่นๆที่มันเป็นเรื่องแย่ๆที่เคยผ่านแล้วในชีวิตค่ะ ดังนั้นเขาจะมีพลังที่จะบอกตัวเองค่ะว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแค่ช่วงเวลานี้เท่านั้นนะ ดังนั้นเนี่ยให้อดทนให้รู้จักรอคอย แล้วเดี๋ยวสิ่งต่างๆมันจะค่อยๆคลี่คลาย เหมือนเมฆฝนที่มาชั่วครู่ชั่วยามแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนั่นเองค่ะ และเคล็ดลับข้อสุดท้ายก็คือคนที่คิดบวก เขาจะคิดว่าสิ่งแย่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา มันจะเป็นแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวค่ะ มันจะไม่ได้ส่งผลกระทบไปกับทั้งชีวิตของเขา เช่น การที่เราอกหัก มันก็เกิดขึ้นกับเรื่องของชีวิตเขาอย่างเดียว ไม่ได้บอกว่าการอกหักทำให้เขาต้องตกงาน ทำให้เขาต้องสูญเสียรายได้ หรือทำให้เขาต้องล้มเหลวไปทั้งชีวิตค่ะ เพราะผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่งที่จากเราไป ทิ้งเราไป ก็เป็นเรื่องนี้แค่เรื่องเดียวค่ะ แขนขาฉันยังแข็งแรงนะคะ สุขภาพฉันยังดีอยู่ งานของฉันก็ยังดีอยู่ เพื่อนของฉันก็รัก ยังรักฉันอยู่ พ่อแม่ก็ยังรักฉันอยู่ ดังนั้นเรื่องของความผิดหวังเสียใจอกหักล้มเหลวเนี่ย มันแค่เป็นเรื่องเดียวในชีวิต ไม่ได้กระทบถึงเรื่องอื่นกับชีวิตของฉันด้วยค่ะ เมื่อเขามองแบบนี้มันก็จะทำให้เขาเนี่ยมีพลังที่จะต่อสู้แล้วก็ก้าวเดินต่อไปนั่นเองค่ะ ใครที่กำลังมีลูกที่กำลังเอนทรานซ์หรือว่าลูกเจอความผิดหวังล้มเหลวเสียใจ พี่หนุ่ยอยากจะให้ไปฝึกเทคนิคในเรื่องของการคิดบวกให้กับลูกกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะฝึกคิดบวกให้กับลูกได้อย่าลืมนะคะ คุณผู้ปกครองจะต้องคิดบวกให้เป็นตัวอย่างให้กับลูกเห็นก่อนค่ะ ไปฝึกฝนกันแล้วได้ผลยังไงมาแชร์ให้พี่หนุ่ยฟังบ้างนะคะ